มาเลย รีบขึ้นมาแล้วกัน
ครูผมปวดตดจะทำไงอ่ะ
เออ
มาในการเป็นลูกเสือนะมันต้องมีระเบียบ
อ่าต้องมีระเบียบ
อ่า
อ่าเด็กอ่าเด็กชายแบบเด็กชายกาฟิลสอนแทนครูหน่อยครูปวดขี้
ยังไง
กูปวดขี้มึงสอนกูสอนแทนกูมีลูกดอกด้วยเหรอมึงคุมมันมันดิมึงคุมพวกมัน
อะไรเพื่อน
ลูกดอกหายอะครับครู
เอาหนึ่งไอเอาคุยมาคุยคุยที่ให้ไปอ่ะ
ผุยนี่เหมือนจะ
เอาคุยมา คุยอยู่ไหนวะ
ครูตามล่าแล้วคราวนี้ครูฆ่าแล้วคราวนี้อ่ะมันหายเลยไปเลย
มึงเนี่ย
ตอนครูตามล่าแล้วเขาตอนที่ครูละ
มึงด่าไป
ฆ่า
มึงเหมือนพวกเฮียเนี่ยระหว่างระหว่างที่มันบุกกูไปขี้เว้ย
อ่าโอเคไหม
เราปูได้พอจะฆ่าพวกเรา
ทั้งหมดแถวตรง เดี๋ยวก่อนนะ ยังไง
เข้าไปเล่นในคอมนะเดี๋ยวกูเข้าไปเล่นในคอมนะ
เอออะไร อะไร สอนเรื่องอะไรดีวะ อ้าว
เดี๋ยวเข้าไปเล่นในคอม
อ้าววันนี้จะมาสอนเรื่องการจุดไฟตอนไปพักแรม อย่างแรกเตรียมน้ำมัน
อ่ะฮะ
อ่าเตรียมน้ำมันแล้วคราวนี้อ่ะก็วาง ต้องเตรียมไม้ด้วย อ่าเตรียมไม้
โอ้ยครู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 ใจเย็นครู
เตรียมไม้
มาถึงครูตัวจริงแล้วครูจะบ้าคลั่งแล้วล่ะ
แล้วก็เตรียมกระดาษทิชชู่
เดี๋ยวให้
อ่าได้แล้ว
โอ้
กระดาษทิชชู่ผมมีอยู่
โอ้ยเหรอวะ
กระดาษทำไมฉันไม่มีกระดาษอะไรเลยอ่ะ
อ่าอ่าเด็กชายเด็กเด็กชายกำจูสอนต่อไปเลยสอนต่อไป สอนต่อไป
กระดาษ เตรียมกระดาษทิชชู่แล้วก็ต้องมีถ่าน
อ่ะฮะ
อ่ะฮะ
อ่าดูดู มีอะไรอีกนะ มีไม้ด้วย อ่า มีไม้
โห
อ่าสมมติสมมติแล้วกันว่าเป็นไม้สมมติสมมติสมมติว่าเป็นไม้
คราวนี้ก็ต้อง คราวนี้อ่ะขั้นแรกให้ ให้วาง ให้วาง
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บแป๊บเดี๋ยว
ให้เอาน้ำมันโรยโรยเทใส่ เทใส่กระดาษทิชชู่
โอเค
เทเสร็จ
ไม่ไม่ถามว่าอันนี้เองเคยเรียนจริงหรือเปล่า
เท เอ้ยลืมบอกไปเลย เตรียต้องมีไฟแช็กด้วย
สไปเดอร์แมน
ไฟแช็ก อ่า มีไฟ อ่า แล้วคราวนี้อ่ะ ก็โยน โยนกระดาษทิชชู่ที่เปื้อนน้ำมันลงไป
อ่ะฮะ
อ่ามีมีไฟแช็กแล้วมันจะไหม้มือป่ะเนี่ย
อ่า แล้วคราวนี้อ่ะก็ ก็เอาไม้ ก็เอาถ่านทับ แล้วก็ไม้ทับด้วย แล้วก็จุดไฟใส่กระดาษทิชชู่เลย
เอาไอ้เนี้ย ไอ้เนี้ยมันก็โกย อะไร
ไอสมมติแล้วกันว่ามันเป็นที่ใส่ไฟสมมติ
อ๋อ
อ่าแล้วคราวนี้ก็จุดไฟเลย
อ่ะไหนอ่ะอ่ะอ่ะไหนลองจุดไฟดิเด็กชายไหนลองจุดไฟ
เป็นไงวะ
งง ที่ติดดับดับไปสัก
เอาเผื่อตีกูสักจน
ใช้กรรมที่ใช้ความดับ
อีกแล้วอะไรเนี่ย
ยัง โอเคโอโอโอเคเด็กชายกับอาฟิว เธอรู้ใช่ไหมควรทำยังไงเอาดาบไปถ้ามันจุดไม่ได้ เอาดาบไปถ้ายังถ้ามันยังจุดไม่ได้
แต่พวกเราไม่มีไฟแช็กเลยนะ
จุดแล้ว จุด
จุด
จุดยังไงวะเราไม่มีไฟแช็ก
จุด จุดแล้ว จุด
จุด จุดแล้ว
จุดเสือน่ะ
ไอ้อ๋อปิดอ๋อปิดล็อกปะ
แล้ว
มันใกล้ติดแล้วเนี่ย
จุด
เห็นไหมมันใกล้ติดแล้วเนี่ย เร็ว
ไอ้ยี่ต้องไปเก็บ ไอ้เหี้ยแม่งของที่ใครปัดเสือมีแววเลย
เอา เร็วเร็ว
เฮ้โหลดโปรไหมเฮ้กูโหลดโปรไหม
เร็วเร็วเร็วเอา เอาเด็กชายมันเป๋เมื่อกี้ เมื่อกี้
อ่ะ
เมื่อกี้ อ่า นี่ไง จุดติดแล้ว อ่า คนที่ อ่า โอเคนี่ จุดติดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวชายกาฟิวให้สองคะแนนส่วนเด็กชายปัดเป๋และเด็กชายไอเด็กชาย โอ้ให้คนละหนึ่งคะแนน อาตามอาตามมันห้องตามมาตามมาเดี๋ยวให้คะแนน
อ่ะ
ผมขอลาออกครับผมไม่เล่นละ
เอ้ยมึงเอ้ยมึงเอาดาบมาคืนดิเอาดาบมาคืน
อาดาบ
ผมขอลาออกครับผมไม่เล่นแล้ว
เอา อะไรเนี่ย
เอ้ ไม่รู้ดิแต่แมวมันหายไปไหนก็ไม่รู้ แมว
แมว
ไอ้แมวได้ยินไหมแมว
มันออก map
แมวมันอยู่นอก แมวมันอยู่นอกแมปอ่ะ
แมวเขาลาออกไปแล้วอ่ะ น่าจะลาออกไปแล้วอ่ะ
มันออก map ไปนะ
อ๋อลาออกไปแล้ว
เอา
แต่แมวแมวยัง
โอเค
เอาครูก็ลาออกเหรอ
เอาไปไปมันมัน
ยังมันออกไปแล้ว
ออก map ไม่เฉยไปไหนวะ
อ่า โอเค
โอเคแมนบ๊ายบายเจอกัน
โอเค เราก็ไปด้วย อ่ะ ไปด้วย